นี่ไม่ใช่ชุดแต่งหน้าผมนะครับ <laughs> อาจจะคิดว่าผมมีพวกอะไรนะ ที่แต่งหน้าไม่ใช่ ผมชอบแต่เครื่องครัวนี่ครับน่ารักมาก เป็นเตาบาร์บีคิวอเล็กพับได้ของ Coleman ถอดมาประกอบได้นะครับ ทุกชิ้นจะแยกกันหมดแล้วกลับขึ้นมาปั๊บ เราก็จะมาใส่ จับอันบนไว้นะเดี๋ยวจะร่วงเพราะมันเป็นแบบ collapse ปั๊บ ปั๊บ สามขา จืด ชิ้นนี้ ไปอย่างนี้ปุ๊บ เอาถ่านใส่เข้าไป
ใส่ถ่านไซส์อะไรครับ
ใส่ถ่านไซส์ดีไซส์ครับ ถ่านดีๆนะ ปั๊บตะแกรง ย่าง ง่ายมากๆลองคิดดูถ้าเราขนอ้างโล่ไปกับขนในนี้นะครับอันนี้เจ๋งกว่าเยอะ
มีที่ให้ขนอย่างอื่นไปเยอะแยะนะ
ถูกต้องครับ เก็บก็นี่ครับ ยกมันขึ้นมาที่จริงมันแยกล้างได้หมดเลยชิ้นส่วน
แยกแบบนี้ไงทำให้ดูว่าแยกยังไง
ได้แยกได้ครับ มาหั่น ปั๊บ หมูย่าง พะโล้อร่อย อร่อยโคตร